ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาหวย อ่าลาวแล้วก็ฮานอยนะคะ ก็คือมาลงพร้อมกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่เดี๋ยวนะคะ วันจันทร์ที่สามสิบนะคะ เดือนพฤษภานะคะ พรุ่งนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้วก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะคะ ที่หวยออกหวยรัฐบาลไทยออกนะคะเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศลาวแล้วก็เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่ สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ เพื่อนๆพี่ๆดูคำเตือนหน้า อ่าก่อนที่น่าจะเปิดคลิปนะคะเนาะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนพี่แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเนาะ อันนี้นะคะก่อนเปิด อ่าคลิปนะคะก็คือหน้าก็จะมีคำเตือนจากช่องทุกๆครั้งนะคะเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นฮานอยฮานอยของวันที่ยี่สิบแปดนะคะเพื่อนพี่เมื่อวานนี้คือนาคลืมนะคะนาคไม่ได้ลงเลยนะคะเพื่อนพี่เมื่อวานนะคะ อันนี้ของวันที่ยี่สิบแปดมันก็จะเดินประมาณนี้นะคะเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะคือของวันที่สามสิบนะคะเพื่อนพี่อันนี้คือของวันที่สามสิบนะ แล้วก็หวยลาวนะคะ หวยลาว อ่ะอันนี้เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง หวยลาวนะคะก็คือ อันนี้น่าจะเป็นของวันศุกร์เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ศุกร์ที่แล้วนะคะศุกร์ที่แล้วนะคะคือหวยก็จะออกประมาณนี้หวยออกศูนย์เก้าหกนะคะศูนย์เก้าหก เห็นไหมเอ่ยอ่ะ เดี๋ยวค่อยเรียงใหม่อ่ะ ศูนย์เก้าหกนะคะเลขล่างหนึ่งศูนย์นะคะอันนี้ก็คือ อาจจะเป็น ตัวเลขนะคะที่นาคบอกว่ามันใช้ได้ทั้งล่างใช้ได้ทั้งบนนะคะเพื่อนพี่ใช้ได้ทั้งล่างใช้ได้ทั้งบนนะคะ แล้วก็ งวดใหม่นะคะงวดใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือ งวดของวัน วันนี้วันจันทร์นะคะ จันทร์ที่สามสิบ แป๊บๆก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะเพื่อนปีแป๊บๆนี่ก็คือจะหมดเดือนของพฤษภาแล้วนะคะจะหมดเดือนพฤษภานะคะแล้วเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนมิถุนาแล้วนะคะเพื่อนพี่ จะหมูจะจ่าเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกัน <laughs> หวยรัฐบาลไทยนะคะ <laughs> แล้วก็ตัวเจ็ดสูตรหวยลาวนะคะตัวเจ็ดสูตรหวยลาวนะคะเพื่อนพี่ ตัวเจ็ดสูตรหวยลาวนะคะก็สูตรหนึ่งกับสูตรสองนี้ก็ยังเดินโอเคอยู่นะคะ สูตรสี่ก็ยังเดินนะคะแล้วก็สูตรหกก็ยังเดินนะคะแล้วก็สูตรเจ็ดกลับมาเดินนะคะ งวดที่แล้วก็จะหลุดแค่สองสูตรนะคะก็มีสามแล้วก็มีสูตรห้านะคะสูตรสามกับสูตรห้าหวยออกศูนย์เก้าหกเลขล่างหนึ่งศูนย์เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูมันเว้นเว้นหนึ่งงวดนะคะแล้วศูนย์ก็โผล่อีกเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูแล้ววันนี้นะคะดูประมาณนี้ วันนี้ ตัวเลขไหนนะคะเดี๋ยวนะหนึ่ง อืมสองก็ชนแค่สองสูตร สามก็ชนแค่ สองสูตรนะคะ หกกับเก้าชนสองแต่สูตรนี้นะคะสูตรสองของนาคนี้หนึ่งสอง แปดชนสอง ศูนย์ ศูนย์ก็ชนสองสูตรนะคะเพราะฉะนั้นคือเลขไม่มีไม่มีตัวชนเยอะนะคะถ้ามันไม่มีตัวชนเยอะอย่างเงี้ยคือเราก็ยืนด้วยสูตรละทีเนี้ยก็คือ สูตรสองอ่ะสูตรสองเดินดีเราก็ยืนที่สูตรสองนะคะเพื่อนพี่แล้วก็สูตรสี่มันก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ สูตรหกสูตรเจ็ดเนี่ยมันก็ยังกลับมาเดินอีก อืม แต่เพื่อนๆพี่ดูนะศูนย์ศูนย์มันจะตามมาอีกไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่าศูนย์มันมาอย่างนี้แล้วนะคะถ้า วันเนี้ยศูนย์ไม่มา งวดหน้าก็อาจจะมา หรือไม่นะคะเพื่อนพี่ แต่ถ้าศูนย์มันก็มีลุ้นอยู่นะคะหกกับเก้าก็มีลุ้นนะคะ เนี่ยเพราะว่า สูตรสองของหน้ามันมีแปดมีศูนย์มีเจ็ด เจ็ดมันไม่มีตัวชนเลยนะคะเจ็ดไม่มีตัวชน เจ็ดไม่มีตัวชนเลยนะคะเพื่อนพี่เนี่ย อืม แต่ถ้าให้ยืนก็ยืนที่หนึ่งสอง แล้วก็มีสี่ แล้วก็มี สูตรเนี่ยสูตรหกแล้วก็มีสูตรเจ็ด ที่ยังใช้ได้นะคะที่ยังเดินนะคะเพื่อนพี่ที่ยังเดินแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะก็อ่าเดี๋ยวหน้าให้ดูอ่าอันนี้แผ่นนี้นะคะ แล้วก็อันนั้นข้างบนข้างบนก็จะเป็นของฮานอยนะคะฮานอยก็จะมีทั้งสามนอยนะคะเพื่อนพี่ ล่างบนใช้หลักเลขตัวเดียวกันนะคะล่างบนใช้หลักเลขตัวเดียวกันทั้ง อ่านอย พิเศษปกติ วี พี นะคะของหน้าคือจะเป็นเหล็ก อ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร หลักเลขนะคะซึ่งเราเอาไปจับขั้วกับตัวหลักที่หน้าเคยลงก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะอันนั้นนะคะน่าจะมีอยู่หกชุดหรือเปล่า หรือใครจะรูดก็คือรูดได้นะคะ อืมใครจะจับชุดก็คือจับได้เลยนะคะเพื่อนพี่นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหวยลาวนะคะ เดี๋ยวน่าจะลงเล่มนี้ให้อ่า เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ สูตรไหนที่เดินดีเราก็เลือกสูตรนั้นนะคะ นี่ค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะน่าก็ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนพี่ฝากเพื่อนพี่กดติดตามนะคะแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของหน้าก็จะเป็น คลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนพี่เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะหน้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ